ครับก็สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง Mister M diy นะครับก็สวัสดีผู้ติดตาม ผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับการ ดัดแปลงนะครับ พัดลม dc นะครับซึ่งเราเอาพัดลม ไฟบ้านนะครับพัดลมปกติเนี่ยครับเอามาแปลงนะครับมาแปลงมอเตอร์เป็นพัดลม dc นะครับ ซึ่งเราจะใช้ ตรงจากแบตนะครับ ซึ่งพัดลม dc นะครับก็ใช้ทั้งไฟ สิบสอง โวลต์และก็ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ มีขนาด สามสิบ วัตต์นะครับ ในรุ่นนี้นะครับที่ผมทำนะครับเป็นเป็นเป็นพัดลม ของยี่ห้อชาร์ปนะครับตัวยาวนะครับตัวสูงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ แกะพัดลมนะครับแกะทำความสะอาดนะครับเอา อุปกรณ์นะครับ ของเดิมออกนะครับรวมถึงสายไฟและก็มอเตอร์เดิมออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ได้มอเตอร์พัดลม dc มาแล้วนะครับก็ชุดหนึ่ง ไม่กี่ร้อยนะครับ ซื้อจากแอปนะครับ แล้วก็เราก็มาวัดนะครับวัดขนาดนะครับ อของหน้ากากตัวนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ได้เจาะนะครับเจาะขยายรูนะครับ ทั้งสี่รูนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ใส่นะครับขันน็อต ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ที่เราจะต้องทำนะครับ ก็ อันนี้นะครับ อของเดิมมันจะอยู่แบบแบบนี้นะครับของเดิมมัน แล้วก็ ประมาณนี้นะครับอ่า จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ใส่นะครับ นี่ก็จะใส่อยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า แต่ถ้าเดิมๆนะครับมันจะใส่ไม่ได้นะครับผมก็เลยเอามาตัดมาเจียนะครับ ในส่วนของตัวตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้ของชาร์ปนะครับของพัดลมอ่าอีกรุ่นหนึ่งรุ่นอื่นก็อีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ของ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 ชาร์ปของรุ่นนี้นะครับตัวยาวนะครับอ่าผมก็เอามาเจียนะครับเจียบริเวณนี้นะครับ อันนี้ผมเจียไว้แล้วนะครับเจียออกนะครับ ก็ถ้าว่าเราไม่เจียนะครับอ่า เวลาเราใส่ ตัวนี้ไปนะครับอ่ามันจะติดนะครับติดตรง ติดตรงตรงนี้นะครับ อันนี้ผมก็เลยเจียออกนะครับเจียออกเพื่อให้ใส่ตัวนี้ได้นะครับ อ่า อันนี้ผมก็เจียออกนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เจียตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ตรงนี้มันจะยาวออกมานะครับสูงมานะครับอันนี้ผมก็ตัดออกนะครับเพราะว่า ต้องการให้ อ่ามันใส่นะครับใส่ตัวตัวตัวนี้แล้ว ต้องการใส่แกนนี้นะครับแล้วก็ อันนี้จะโผล่ออกมานะครับเราก็ใช้ลวดพันนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นของเดิมนะครับมันจะสูงนะครับอ่าจะใส่ ไม่ได้นะครับก็เลยเจีย ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ ด้านหน้า นี้ด้วยนะครับ บริเวณนี้นะครับเจียออกนะครับ เพราะว่าถ้าเรา ไม่เจียนะครับมันจะติดติดนะครับติดด้านหน้านี้นะครับผมก็เลยเจียออกนะครับ ก็เพื่อนๆก็เจียไปด้วยวัดไปไปด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้เจาะรูเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นตัวกดสายนะครับ แล้วก็เจาะรูน็อตตรงนี้นะครับ เพื่อยิงน็อตนะครับ เพื่อให้ตัวนี้กับหน้ากากนี้จะอ่า อยู่กันนะครับติดกันนะครับนี่ครับเจาะรูน็อตนะครับ ก็เจาะรูน็อตเกลียวปล่อยนะครับตัวเล็กๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วน มอเตอร์ส่วน หน้ากากตัวนี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ อันนี้นะครับ ผมก็ได้ใส่สวิตช์นะครับ เป็นสวิตช์เปิดปิดแล้วก็ควบคุมความเร็วของ มอเตอร์นะครับ ผมก็เจาะรูตรงนี้นะครับแล้วก็ อันนี้ก็เป็นสายไฟนะครับ ซึ่งสายไฟตัวนี้นะครับจากเดิมๆนะครับเขาจะให้มาสั้นนะครับ อ่าเขาจะให้มาสั้นนะครับผมก็เลยต่อนะครับใช้สายไฟสามเส้นนะครับต่อลงมานะครับ ในในในส่วนด้านในนี้ไม่ยากนะครับเพื่อนๆก็ต่อสายไฟ ตามขนาดของพัดลมเลยนะครับก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็มาใส่ปลั๊กนะครับ เพื่อเสียบกับ กับปลั๊กพ่วงนะครับ dc นะครับ เป็น แบบนี้นะครับ เพราะว่ามีฟิวส์อยู่ในตัวด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็บัตรกรีนะครับ อันนี้สายนะครับก็เข้าไปใน แผงวงจรนะครับ ด้านในนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นั้นเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับ ก็ใส่ ตัวนี้ไหมครับ ก็สายไฟนะครับ ใส่ทางรูนี้นะครับ ดันลงไปเลยนะครับมันจะมีรูจะมีรูน็อตอยู่นะครับด้านนี้ แล้วก็ ใช้ไขควงขันแปแน่นนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ใส่มอเตอร์นะครับอย่าลืมตัว ตัวนี้ใส่ลงไปก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้นะครับที่เราปาด ที่เจียออกนะครับเพราะว่าจะได้ อ่าหมุนได้นะครับไม่ติดนะครับ ด้านล่างนี้นะครับ ที่ได้เจียออกนะครับ จะได้ไม่ติดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตะแกรงนะครับ ตะแกรงก็ดูรูนะครับสองรูนี้นะครับ แน่นๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ใบพัดนะครับใบพัด ของเดิมมันนะครับใส่ไม่ลงนะครับใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่า ใบพัดรูนี้จะนูนขึ้นมานะครับจะยาวออกมานะครับ ครับอันนี้ก็เป็นของเดิมนะครับของเดิมนะครับรูน็อตมันเหลืออยู่นิดเดียวนะครับมันใส่ฝาปิดไม่ได้นะครับ อันนี้ครับเกณฑ์ เหลืออยู่นิดเดียวนะครับ ผมจะใส่ไปเป็นใบของฮาตารินะครับ อันนี้นะครับเป็นใบของฮาตาริซึ่ง ดูตรงกลางนะครับจะ ลึกลงไปนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่นะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ดูนะครับน็อตแกนนะครับยื่นออกมานะครับ ส่วนฝาปิดใบพัดลมนะครับ อาจจะเป็นของมิตซูนะครับพัดลมมิตซู นี่นะครับ เกลียวด้านในนะครับจะพอดีกับมอเตอร์ dc เลยนะครับ นะครับพอดีเลยนะครับ ใบของ ฮาตาริ ฝาปิดของ มิตซูบิชินะครับมิตซูบิชิ จะพอดีเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ ตะแกรงนะครับ นี่ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปเสียบนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ ครับก็ลมเย็นมากเลยนะครับแรงด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยืดออกนะครับ ครับก็ ขั้นตอนแปลงพัดลมนะครับก็เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดถูกใจ ให้ช่องกับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ พบกับคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ